และสุดท้ายตัวนี้ที่เขาบอกไว้ก็คือวงเงินสูงสุดนะที่เขาอนุมัตินะวงเงินก้อนเล็กๆที่เขากล้าเสี่ยงกับคุณนะครับวงเงิน 2,000 บาท ช่วงนี้สินเชื่อใหม่ออกมาหลายตัวหลายยี่ห้อเลยนะครับแต่เราก็ต้องมาดูนะว่าแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อเนี่ยตัวไหนที่มันเหมาะกับเราบ้างและคลิปวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสินเชื่อใหม่วงเงินเล็กๆและวิธีสมัครก็ง่ายๆที่ออกมาช่วยให้เราได้หมุนเวียนใช้จ่ายแบบไม่มีดอกเบี้ยแล้วก็มีจุดเด่นที่หลายคนน่าจะชอบแน่นอนเลยว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการสมัครไม่ใช้สลิปเงินเดือนหรือไม่ใช้เอกสารรายได้นั่นสิเรารีเช็คแล้วว่ามันมีจริงนะครับแล้วก็ถูกกฎหมายด้วย สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆเข้ามาแล้วเหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับและคลิปนี้ก็เป็นสินเชื่อใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับมาใหม่และเราก็ไม่เคยพูดถึงในช่องนี้มาก่อนวิธีสมัครง่ายๆนะครับและเขาก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวไม่ใช้เอกสารรายได้ไม่ใช้สลิปไม่ต้องค้ำนะครับวงเงินเล็กๆนะครับสูงสุด 2,000 บาทนะครับชื่อสินเชื่อยี่ห้อนี้เลยครับผม K-Bao ครับ K-Bao เขาจะมีสินเชื่อ2ตัวนะตัวหนึ่งก็คือให้วงเงิน 2,000 บาทเนี่ยให้คุณมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะกับอีกตัวหนึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับผ่อนซื้อมือถือนะครับเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ K-Bao ผ่อนได้นะครับตัวนี้เป็นสินเชื่อหมุนเวียนอนุมัติให้กับเราๆนะครับบุคคลธรรมดาทั่วไปนี่แหละรายย่อยนี่แหละโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันเพื่อใช้สำหรับซื้อสินค้านะครับในร้าน CJ More เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักน่าจะขึ้นใกล้ๆบ้านกันอยู่มีใช่ไหมครับโดยคุณสามารถซื้อสินค้านะครับแบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับเขาให้จังหวะให้ระยะเวลาเราหมุนเงินครับแล้ววงเงินตัวนี้นะครับถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยจุดเด่นข้อแรกนี่เลยครับมีเงินไปซื้อวัตถุดิบนะครับความหมายของเขาก็คือก็เอานั่นแหละเอาวงเงินเนี่ยไปซื้อสินค้านะครับเพราะอย่างผมนะคนทั่วไปนะครับต่อให้ไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าผมก็ต้องซื้อของเข้าบ้านทุกอาทิตย์อยู่แล้วก็สามารถใช้วงเงินตัวนี้เนี่ยเหมือน Pay Later นะครับใช้ก่อนผ่อนทีหลังได้ครับ2นะครับตัวนี้ดีดอกเบี้ย 0% ต่อปีก็พูดง่ายๆไม่มีดอกเบี้ยนั่นเองนะและข้อนี้หลายคนก็น่าจะชอบครับนี่เลยที่เขาบอกว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการสมัครไม่ใช้สลิปเงินเดือนก็คือไม่ใช้เอกสารรายได้นั่นเองพอตีความหมายตรงนี้แล้วก็เท่ากับว่าเราสมัครได้ทุกอาชีพเลยครับและสุดท้ายตัวนี้ที่เขาบอกไว้ก็คือวงเงินสูงสุดนะที่เขาอนุมัตินะวงเงินก้อนเล็กๆที่เขากล้าเสี่ยงกับคุณนะครับวงเงิน 2,000 บาทโดยที่คุณจะเบิกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ยโอเคแล้วถ้าหลายคนฟังแล้วเอ้ยมันน่าสนใจอยู่นะอ่ะมาหมุนเวียนเล็กๆก็ยังดีแล้วขั้นตอนสมัครทำยังไงนะครับ อย่างแรกเลยคุณก็ไปที่ร้าน CJ More ที่ใกล้บ้านคุณที่คุณสะดวกนี่นะครับคุณสามารถรีเช็คสาขาที่ร่วมรายการที่คุณสามารถสมัครสินเชื่อตัวนี้ได้นะครับที่เว็บไซต์นี่เลยครับออกเสียงว่า www.kasikorn carabao.com ครับผมอาจจะยาวนิดหนึ่งนะครับพอไปถึงร้าน CJ More นะคุณก็บอกเขามาสมัครสินเชื่อนะขั้นแรกคุณก็ยืนยันตัวตนนะครับโดยใช้บัตรประชาชนกับหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ 2 นะครับก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วเขาก็รอผลอนุมัติเลย 3 ถ้าอนุมัติแล้วนะครับคุณก็สามารถเบิกใช้วงเงินเครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับแต่เอ๊ะมันจะได้ทุกคนหรือเปล่ามาดูคุณสมบัติกันนิดนึงตรงนี้เขาก็มีบอกไว้นะครับคุณสมบัติผู้กู้หรือว่าคุณสมบัติผู้สมัครข้อแรกนะครับคุณต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยนะอายุ 20 ถึง 75 ปี 2 นะคุณต้องเป็นสมาชิก CJ สบายการ์ดก่อนนะครับก็คือเป็นสมาชิกของ CJ More เขานั่นเองนะครับผมก็เป็นมาก่อนแล้วนะครับก็คือสมัครง่ายๆเลย 3 นะครับอันนี้น่าจะมีกันทุกคนนะครับมีเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองเพื่อลงทะเบียนและยืนยันตัวตนนะครับก็ผ่านระบบ OTP นะครับ 4 นะครับจำกัด 1 บัตรประชาชนต่อ 1 สินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้นะครับแต่ถ้าคุณมีสินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้ 1 ตัวแล้วนะแล้วคุณจะไปสินเชื่อ K-Bow ผ่อนมือถือนะครับก็สามารถทำได้นะอันนี้มีคู่กันได้นะครับและตรงนี้ถ้าคุณมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามใดๆเกี่ยวกับสินเชื่อตัวเหล่านี้นะครับคุณสามารถโทรไปติดต่อที่ 02 082 8000 กด 99 ครับหรือสามารถเพิ่มเพื่อนนะตรงนี้นะครับ @kbow สะกดอย่างนี้นะครับ @kbow นะครับอย่างสมมติผมกดเพิ่มเพื่อนอันนี้ผมยังไม่เคยกดเพิ่มเพื่อนนะ ก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้นะตัวนี้นะของแท้จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เราบอกให้บริการทุกวันนะ 9:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับผมกดเพิ่มเพื่อนไปแล้วนะครับกดเพิ่มเพื่อนแชทนิดนึงปึ้งก็จะมีนี่เลยไลน์ของ K-Bow เขาแล้วก็มีเมนู Rich Bar อยู่ข้างล่างนะครับแต่มาถึงนะครั้งแรกเลยเขาจะบอกว่า K-Bow ยินดีให้บริการค่ะลูกค้าสามารถเลือกการบริการที่ต้องการที่เมนูด้านล่างได้เลยนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสินเชื่อผ่อนมือถือ 0% นาน 6 เดือนที่ร้าน CJ More สาขาที่ร่วมรายการก็มีหรือว่าจะเป็นสินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้เป็นลักษณะสินเชื่อหมุนเวียนนะครับที่ร้าน CJ More สาขาที่ร่วมรายการก็ได้นะครับแล้วก็ขอรับใบแจ้งหนี้อะไรพวกนี้ก็ขอรับผ่านเมนูเขาได้นะครับ Rich Bar ข้างล่างตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับก็จะมีทั้งสินเชื่อผ่อนมือถือนะครับแล้วก็สินเชื่อหมุนเวียนหรือที่เขาใช้ชื่อว่าสินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้นี่เองนะครับ ตรงนี้ครับสินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้เนี่ยขั้นตอนการใช้วงเงินทำยังไงนะครับจริงๆไม่ยากเลยนะครับคุณก็ไปซื้อสินค้าที่มันร่วมรายการที่สาขาที่ร่วมรายการใช่ไหมตอนจะจ่ายเงินเนี่ยคุณก็แจ้งพนักงานก่อนว่าเรามีสินเชื่อ K-Bow ผ่อนได้นะเราจะใช้วงเงินสินเชื่อตรงนี้มันก็จะยืนยันตัวตนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตรวจสอบยอดชำระนะครับสมมุติคุณใช้ไปแล้วนะครับวงเงินคุณไม่พอนะวันล่าสุดเนี่ยเพิ่มส่วนต่างก็ได้นะครับและสุดท้ายที่เขาแจ้งไว้นะระยะเวลาการใช้สินเชื่อตัวนี้นะครับคุณเบิกใช้สินเชื่อตัวนี้เนี่ยในวันเสาร์ถึงรอบวันศุกร์เขาก็จะให้คุณชำระเงินกู้ตัวนี้เนี่ยในวันศุกร์ถัดไปนะครับเรามาถึงในเรื่องท้ายๆแล้วนะครับแล้วมันซื้ออะไรได้บ้างจริงๆไม่ใช่ทุกอย่างในร้าน CJ More นะทุกคน มันจะมีสามารถใช้สินเชื่อตัวนี้เนี่ยเคบาวผ่อนได้เนี่ยกับสินค้าที่ร่วมรายการของเขาอีกนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าโอเคอาจจะยังแคบไปนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นจุดด้อยของตัวนี้อยู่นะ ซึ่งตรงนี้นะครับสไลด์นี้เขาบอกว่าสามารถซื้อเนื้อสัตว์อาหารแปรรูปนะครับ ผักสดผลไม้สด แล้วก็เครื่องปรุง แล้วก็เครื่องดื่มนมสดนะครับ แล้วก็ของใช้ในครัวเรือนนะครับ สินค้าที่ไม่ร่วมรายการที่ไม่สามารถใช้สินเชื่อเคบาวผ่อนได้ผ่อน ก็เยอะหลายประเภทอยู่เหมือนกันนะ ส่วนมากก็จะตรงข้ามกับสินค้าที่ร่วมรายการเขาเมื่อกี้แล้วครับ คุณสามารถดูประเภทสินค้าที่ร่วมรายการและไม่ร่วมรายการของเขานะครับ ที่เว็บไซต์ www.kasikornkbao.com ยังไงถ้าใครขี้เกียจพิมพ์เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวนี้เนี่ยในช่องคำบรรยายใต้คลิปให้นะครับ มาถึงตรงนี้นะ หลายคนอาจจะบอกว่าโอเค มันก็เป็นสินเชื่อ Pay Later นี่แหละ ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง ระยะสั้นอ่ะจุดแข็งจุดดีของเขาก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการสมัคร สมัครง่าย สมัครแป๊บเดียว จุดด้อยก็คืออ่ะใช้แค่สินค้าที่ร่วมรายการบางตัวเท่านั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ชมแล้วนะ ใครที่สนใจและคิดว่า เอ้ย มันจะต่อยอดเราซึ่งช่วยหมุนเงินได้สักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยดีไหมวงเงินเล็กๆ 2,000 บาท อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ ให้คิดก่อนกู้นะครับว่า เอ้ย ดูแล้วสินเชื่อตัวนี้มันสมัครง่ายก็จริง วงเงินเล็ก ๆ ก็จริงนะครับ แล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่า เราจำเป็นอยากใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า ใช้ว่ารีบเอามานะครับ แต่ชำระคืนไม่ได้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นหนี้เสียนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ ยังไงให้ระวังไว้นะครับ ไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและก็วันเสาร์เช่นเคยครับสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ